แอบขายที่ดินที่เป็นสินสมรสทำได้หรือไม่ คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ได้ให้ความยินยอมจะต้องทำยังไง คลิปนี้ผมมีคำตอบครับ จากหัวข้อเรื่องที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้ผมเอามาตรา 1479 กับ 1480 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาเล่าให้ทุกท่านฟัง เอามาตราแรกก่อนนะครับ มาตราแรก 1479 อะไรก็คือว่าตัว 1479 เนี่ยเป็นนิติกรรมครับที่กฎหมายบัญญัติให้ว่าคู่สมรสทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องทำร่วมกัน จะต้องให้คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยให้ความยินยอมด้วย ถ้าพูดง่ายๆเลยนะครับ ก็เหมือนกันกับว่านิติกรรมการซื้อขายที่ดินที่เป็นทรัพย์สินระหว่างสมรสที่ได้มาระหว่างสมรสนะ แล้วก็ต้องไม่ใช่สินส่วนตัวด้วยนะครับ ถ้ามีการขายออกไปก็จะต้องได้รับความยินยอมของคู่สมรสอีกฝ่าย คราวนี้ลักษณะของการให้ความยินยอมนะครับ ก็อาจจะต้องทำเป็นหนังสือกฎหมายบัญญัติให้ทำเป็นหนังสือก็ต้องทำเป็นหนังสือนั่นเองครับครับตามหัวข้อเรื่องที่ผมว่าคู่สมรสแอบเอาที่ดินซึ่งเป็นสินสมรสไปขายหรือขายฝาก หรือกระทำนิติกรรมใดเป็นในลักษณะของการจำหน่ายสิทธิ์ซึ่งตามมาตรา 1480 นะครับ ก็เลยได้ให้อำนาจของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ได้ให้ความยินยอมต่อสู้คดีเพื่อเรียกทรัพย์สินที่คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งที่มีการแอบขายไปหรือแอบจำหน่ายสิทธิ์ไปเอาคืนมาได้ และการเอาคืนมามีระยะเวลาของกฎหมายกำหนดด้วยเหมือนกัน ก็คือ 1 ปี นับแต่เมื่อรู้ว่ามีการทำนิติกรรมหรือ 10 ปีนับแต่นิติกรรมนั้นได้ทำขึ้น แต่ทั้งนี้นะครับก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกันอยู่ตรงที่ว่า ถ้าในกรณีที่ผู้ซื้อหรือรับขายฝากหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงนิติกรรม บุคคลนั้นเนี่ยจะต้องมีการเสียค่าตอบแทนครับ แล้วก็กระทำโดยสุจริตด้วยเหมือนกัน คลิปนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน โดยเฉพาะเรื่องของการจัดการทรัพย์สินของครอบครัว และแน่นอนครับ สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยก็คือการแอบเอาสินสมรสไปขาย หรือไปจำหน่ายสิทธิ์จนกระทั่งทำให้เกิดผลกระทบกับคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่าน หากชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ